ตอนยังเด็กก็อยากจะมีพลังวิเศษเหมือนในหนัง ที่เคยนั่งดูตอนนั้น รู้สึกว่ามันโคตรเท่เลย
มาบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของนุกธนดลใช่ไหมฮะต้องบอกว่าโอ้ยแฟนคลับเขาเหนียวแน่นมากๆเลยนะคุณเต้ย
ยังไง เขาเขาโด่งดังไกลไปถึงเกาหลีใต้
คือ คือนอกจากเขาจะทำโปรเจกต์กันในประเทศเราแล้ว ไม่ว่าจะเป็นที่ขอนแก่นก็มีรถทงรถแห่กันนะฮะ
เออ
คืออีกหนึ่งอย่างที่เราไปเห็นมา เขาบอกว่านุกธนดลอยู่ที่เกาหลีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
อ่ะน้องอยู่เกาหลีเหรอตอนเนี้ย
ไม่โปรเจกต์แฟนคลับที่เกาหลีเนี่ยแหละฮะ เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ
เออยังไงเริ่มจากที่
ไม่ว่าจะเป็นสถานีฮงแดเขาก็จะมีป้าย
โอ้ฮงแดเลยเหรอทำไมฮงแดไปทำอะไรฮงแด
สถานีฮงแดนะฮะเขาก็จะมีป้ายแบบในสถานีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อโฆษณาเหรอเวลาแบบ
เออ
เวลาแบบเขา
จออะจอใหญ่ๆอะ
ให้แบบศิลปินกันอย่างนี้ใช่ไหม
จอใหญ่ๆเธอ
เฮ้ยนั่นไงนุกปายขึ้นเลยอ่ะ
ใช่ฮงแดคือมีสี่จุดเลยนะที่ฮงแดมีสี่จุด
จริงเหรอ อันนี้ฮงแดเลยเหรอ
ใช่ แล้วก็เมียงดงก็มีใช่ไหมเห็นมีมี
เดี๋ยวก่อนเธอพูดถึงฮงแดอะคือแบบมันเป็น
อ่ะ
มีอะไรอ่ะ
คือปังมากปังไม่ไหว
อ่ะอันนี้ก็จริงเพราะว่าอลังการมาก
เมื่อวานนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นวันเกิดของนุก
ใช่นุกธนดลนะครับผมของขวัญเขาเนี่ยเขาบอกว่าเยอะมาก
ค่ะ นุกครบรอบยี่สิบห้า
และโปรเจกต์
ปีนะคะยังไง Happy Birthday ด้วยนะ
โปรเจกต์ต่างๆ คือแบบโอ้โหที่แฟนคลับเขาทำให้เนี่ยคือ เมื่อวานนี้เขาก็มีการได้ไปทำบุญ แล้วก็ขอบคุณเทวดาพ่อแม่แล้วก็แฟนคลับ ที่ทำให้เด็กน้อยคนนี้ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้
ค่ะ
ทำให้พ่อกับแม่สบายขึ้นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการขอบคุณเลยก็คือ เพื่อนที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่นุกจะพูดถึงประจำเลยว่า
ค่ะ
เขาเป็นจิ๊กซอว์ตัวที่มาเติมเต็มให้ทุกสิ่งอย่างมาสมบูรณ์แบบมากขึ้น คือ
ค่ะ
ป๊ายปายโอริโอ้ผมขอบคุณนะนี่ไงแล้วก็
ใช่ แฮชแท็ก
ขอบคุณความอดทนของตัวเองด้วยนะฮะ
จริงๆแล้วจะอยากจะบอกว่าตัวของนุกเองเนี่ยนะฮะตอนช่วงที่เป็นดราม่าหนักๆมันจะมีช่วงที่มีข่าวดราม่าต่างๆมากมายเนี่ยต้องยอมรับนะว่าเขาเป็นคนที่เก่งมาก
อืม อืม
ยอมรับแล้วออกมาสู้กับความจริงทั้งหมดนะฮะแล้วก็ผ่าฝ่าฟันไป
คือเมื่อวานใช่ไหมพอจะลงลงรูปใช่ไหมลงคลิปใช่ไหม น้องนุกธนดลน่ะเข้ามาเม้นในรูปบอกว้าวขอบคุณมากนะครับที่ทุกคนเห็นใช่ไหมคะ แต่ไม่พอนะนุกอะเข้ามาใน inbox ใน อินสตาแกรมของร้านเจ้าจ๋า Flowers แล้วขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วไม่ใช่ขอบคำขอบคุณไม่ใช่ copy แปะนะก็คือพิมพ์อีกครั้งหนึ่งและที่ ประทับใจมากๆเลย น้องนุ๊ก follow ร้านดอกไม้นะจ๊ะด้วย นี่จ๋าทำดอกไม้มาเนี่ยจ๋าไม่เคยมีการจาที่ได้รับช่อมา follow หรือมาขอบคุณในสามชับสามแบบ เขาเรียกว่าสาม layer แบบนี้เลยอะ ก็คือแบบโอ้โห จ๋าเลยเข้าใจว่าเออเนี่ยทำเข้าใจแล้วว่าทำไมน้องๆถึงแบบ มีแฟนที่รักแล้วก็ทุ่มเทจริง ๆ ขนาดนี้เพราะน้องเป็นคนน่ารักมากๆแต่ก็เลยบอกเขาไปว่าเออเนี่ย น้องน่ารักแล้วแต่รู้สึกได้จากคำพูดของของน้องเขานะคะว่าแบบเหมือน
ของนักร้องหนุ่มนุกธนดลนั่นเองนะคะ ปีนี้ ยี่สิบห้า แล้วจ้า
เออ
นะคะแฟนคลับทั้งคนไทยทั้งต่างชาติพร้อมใจกันจัดเซอร์ไพรส์ให้แบบว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยค่ะ
เดี๋ยวนะนี่เกาหลีปะเนี่ย
คือจากภาพที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่เมืองไทยนะคุณผู้ชม
เกาหลีหรอ
จะไม่บอกว่าไม่ใหญ่ได้ยังไง เพราะว่าเขามาเป็นคันรถเลยคุณผู้ชม
อืม
แล้วก็เป็นรถบัสด้วย
อืม
นี่คือของขวัญที่แฟนคลับของนุกธนดลแล้วก็ป๊ายปายโอริโอ
อ่า
คู่จิ้นจิ้นคู่เพื่อน
เป็นแฟนคลับในประเทศเกาหลีค่ะ จัดให้ชุดใหญ่เลยติดสติก
ลูกบาสว่า
เกอร์นะคะ wrap ไว้ข้างรถทัวร์คันโตเลย มีทั้งภาพของหนุ่มนุกแล้วก็ข้อความอวยพรวันเกิด ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ
อืม
ก็เรียกชื่อรถทัวร์คันนี้บอกว่านุกบัสนั่นเอง นุกบัสจะออกเดินทางสร้างความสุขที่กรุงโซลนะคะ วันที่ สิบเก้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ยาวๆไปเลยให้แฟนคลับชาวไทยที่อยู่ในเกาหลีเนี่ยได้ชื่นอกชื่นใจกันนะ พร้อมทั้งบอกอีกด้วยว่านี่คือสิ่งเล็กๆที่แฟนคลับพอจะทำให้ได้ อุ้ยถ่อมตัว
เหรอเธอ ปังอยู่นะเธอ
ไม่เล็กนะยิ่งใหญ่มาก
คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้นะคะเราเพิ่งเล่าความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะคะในงานวันเกิดครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของคุณนุ๊กธนดลไปค่ะ
อืม
ล่าสุดนะคะนี่เขาก็ให้ของขวัญตัวเองเหมือนกันนะคะโดยการเดินสายทำบุญค่ะซึ่งหนุ่มนุ๊กเนี่ยหนุ่มนุ๊กเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ไปทำบุญที่มูลนิธิสว่างขอนแก่นสามัคคีอุทิศค่ะซึ่งก็ไม่พลาดที่จะขอเสี่ยงเซียมซีค่ะหาโชคหาเลขให้กับตัวเองสักหน่อยค่ะและเลขที่ออกนั้นโอ้โหแฟนรอคอยกันคุณผู้ชมนี่ดูหน้าจอเลยนะคะ
อืม
ตามภาพที่เห็นเลยค่ะหนุ่มนุ๊กเขาโพสต์เลขนี้เลยนะคะหนึ่ง สอง
อ่า อ้าว
สองหรือหนึ่ง
เอา
ว่ากันไปคุณผู้ชมแล้วแต่ความเห็นของใครเลย
แหมมีกลับเลขให้ด้วยนะ เออ
ก็ก็ตัวเองอ่ะเออนะคะ ก็ให้เป็นตามดวงนะคะดวงใครดวงมันก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมอืมนะก็ยังไม่จบอีกนะคะก็มีแบบทำวงทำบุญหลายอย่างเลยนะคะ
อืม
เรียกว่าก็เป็นตามความเชื่อเนาะ
ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าแบบเสริมสร้างสิริมงคลให้ตัวเองแหละวันเกิดก็แบบทำดีๆอย่างเงี้ยไปทำ
ใช่